กลัวดิผม
มีคนบอกว่าพี่เป็นคนที่ดู
ดูเหมือน
ใจถึง
ไม่กลัวอะไรใช่ไหม
ใจแข็ง
งูนี่งูเห่าไหม
งูเห่า
งูเห่ามาแผ่แม่แม่แผ่แม่แม่แม่เบี้ย
เบี้ย แม่เบี้ย
แผ่แม่เบี้ยมาแฟบตบเพีย โอ้โห
โหโคตรแมนเลยอ่ะ
คนเที่ยวกลัวผีกลัวผีกลัวผี
จริงอ่ะ
จริง
เคยไปค้างโรงแรมต่างจังหวัดไหมโรงแ
ครับ น้อยมากน้อยมาก
รมเก่าๆ
โรงแรมเก่ากินก่อนเลย 3-4 ขวด
ทำไมอ่ะ
จะได้หลับจะได้หลับหลับไปเลยแล้วคุณมีความกลัวไหมมีอะไรไหม
กลัวความสูงกลัวความสูงขามันจะเป็นแบบ
อ่ะแล้วคุณเคยโดดหอไหมโดดหอ
โดด
เอ้า
เขาบอกถ้าโดดแล้วได้กลับก่อน
บางคนนี่ถ้ากลัวความสูงถึงขั้นโฟเบียนะ
เป็นลม
พอเปิดมาปั๊บ
พี่ครับ
เกินแล้ว
อันนั้นไม่ใช่โฟเบียนะอันนั้นบ้า
เหมือนคนบ้าแล้ว
คุณใครรู้ไหม
ใคร
ไอ้นุ้ยผัวทัก เดี๋ยว
ไอ้นี่เห็นเนี่ยเหรอ
นุ้ยเนี่ย
ผมกลัวความสูงเหมือนกัน
เหรอ
ถ้า 4-5 ขวบยังไม่เป็น
อ๋อ
พอสัก 14-15 เริ่มกลัวแล้วพี่เพราะว่าตอนเด็กๆ
คือ
4-5 ขวบ
อะไรวะ
4-5 ขวบมันยังเตี้ยอยู่ไงพอ
เกี่ยวด้วยเหรอ
เราเอง
14 13เริ่มสูงขึ้นมองพื้นเฮ้ยสูงเว้ย
ไปนั่งเดี๋ยวตบคว่ำ
กลัวแมลงสาบกลัวแมลงสาบ
มีไหม มีไหม โอ้แมงสาบ
จำได้ประมาณสัก 8-9 ขวบเนี่ย
เออ
ตื่นมาด้วยความรู้สึกแบบคันๆที่คอ
เออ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 
อะไรวะ
เออ
แล้วก็อุ้ย
โอ้ย
จับแล้วก็บีบ
acting
แมงสาบ
อ๋อ
ขี้เหม็นมาก โอ้โหย
แมงเคยเจอแมง
พี่นี่โอ้โหนี่ถ้าถอดแขนเสื้อได้จะขนลุกนี่ยังลุกอยู่เลย
คนลุกเลย เหรอ
คือภาพนั้นมันจำเลยพี่แบบหลังจากนั้น แค่เห็นมันเดินเลยพี่
กลัวแมงสาบมากอ๋อ
หนีเลยครับ กลัวมาก
ผมกลัวไฟดับ
อะไรพวกกลัวไฟดับ
เพราะว่าเวลาไปซ้อมมวยอยู่ต่างประเทศไปอเมริกาไปพักอยู่ชั้น
ครับ
90
โอ้โห
พักกันอยู่3คนนะพี่ไฟดับอ่ะก็เดินไปเฮ้ยเดินเล่าให้ทางคนละเรื่องกันแล้วกัน
เป็นไง ไม่ได้ โอเค
คนแรกเล่าไปจบชั้น 30 คนที่สองเล่าไปจบชั้น
โอ้ จะ
อ่า
ได้
60 ยังลืมไป
เพลินๆไปลืมๆไป
ไอ้คนที่3เดินไม่ยอมเล่าก้มหน้าก้มตาร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลย
เหรอ
เพื่อนถามเฮ้ยมึงเล่าสิจะถึงแล้วเนี่ยอีก30 ชั้น
เออ
นั่น
ไม่อยากเล่ากูเล่าแล้วจะหนาว
ฮะ
เฮ้ยเล่าเลยเล่าเลยเล่ามาบอกว่าไงรู้ไหมลืมกุญแจอยู่ชั้นล่างลืมกุญแจอยู่ชั้นล่าง
ว่าแล้วมันต้องมีตับ มันต้องมีตับ
กลัวไฟดับกลัวไฟดับ
ตอนนี้ไม่กลัวผีเลยกลัวนักมวยกลัวนักมวย
พี่
ยืนทาง
แม่เขามาหวัดดีแม่เขาก่อนอย่างเป็นทางการ
คุณ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับเอาตบมือให้คุณแม่
มีความกลัวไหมคุณตั๊ก
หนูกลัวอะไรก็ตามที่มันอยู่ใต้น้ำเพราะเราไม่รู้ว่าใต้น้ำมันมีอะไรไงพี่กิ๊กอะไรเงี้ยเอ๊ะไอ้เข้จะมีเปล่าวะฉลามจะมีไหมวะอะไรเงี้ยหนูกลัวอะไรที่มันอยู่ใต้น้ำไง
ไปพวกไปทะเลไปอย่างงี้ป่ะ
อ๋อหนูจะเล่นอยู่แค่ไม่เคยสูงกว่าเข่าเลยค่ะหนูเล่นอยู่แค่
ผมว่าเนี่ยไม่กลัวอะไรเลย
ไม่น่าจะกลัวอะไร
เนี่ยไม่กลัวอะไรเลยตัวจริง
รายการเขานี่ต้องไปผจญทุกอย่างนะ
ทั้งความสูงทั้ง
ไม่กลัวแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทีมงานรู้กลัวผีมาก กลัวผีมากพี่
แต่เราต้องออกไปนอนป่านอนอะไรบ่อยๆ
นี่พี่ล่าสุดเราจะไปนอนที่แก่งแก่งหนึ่งมันจะเป็นแก่งหินมีหินลานเต็มไปหมดแล้วแก่งเนี้ยคือตามความเชื่อตามเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยมีสงครามกันแล้วผลปรากฏว่าคนที่ตายเนี่ยเขาก็โยนทิ้งแม่น้ำโขง
มาติดตรงนี้
มาติดตรงแก่งนี้เป็นร้อยศพเลยพี่กลางคืนนอนไม่ได้เลยมันร้อนเผาไปทั้งเต็นท์เลยพี่
ร้อนเหรอ
ร้อนนอนไม่ได้เลย
ลมไม่เข้าเหรอ
ร้อนแบบอยู่ไม่ได้อ่ะ
เหรอ
เปิดเต็นท์ออกมา
เป็นไง
จุดไฟอยู่ข้างเต็นท์จุดไฟอยู่ข้างเต็นท์เรา